สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับสู่ Woratle Channel กับซีรีส์ทางหลวงของไทย ซีซั่นหนึ่ง ตอนนี้เป็นตอนที่ สิบแปด แล้วครับ และเป็นตอนที่ หก ของหมวดที่ สาม ซึ่งจะพาทุกท่านไปรู้จักกับทางหลวงแผ่นดินกลุ่มหมายเลข สามสี่ เอ เอ็กซ์ เส้นทางเหล่านี้อยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนบนของประเทศไทย เช่น จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราชบางส่วน ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลยครับ ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ศูนย์ ระยะทาง เจ็ดจุดแปดห้าสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองเอื้อง ทุ่งขาม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์หนึ่ง ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดแปดหกสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง เนินโมก ทับล้าง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์สาม ระยะทาง สองจุดเจ็ดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง วัดยกบาท หลักสี่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์สี่ ระยะทาง หนึ่งจุดแปดศูนย์หก กิโลเมตร ชื่อสายทาง หลักสาม คลองยกบาท จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์ห้า ระยะทาง ยี่สิบแปดจุดหนึ่งเจ็ดสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านแหลม ทุ่งขนาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ศูนย์เก้า ระยะทาง สิบหกจุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ชากไทย ทุ่งจันดำ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งศูนย์ ระยะทาง สี่สิบสามจุดแปดเก้าสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง เขื่อนเพชร ห้วยโศก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งหนึ่ง ระยะทาง หนึ่งจุดเก้าสามสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าหาด ทุ่งวัวแล่น จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชุมพร ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสอง ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดแปดเก้าสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง อยุธยา ผักไห่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสาม ระยะทาง สองจุดสองหก กิโลเมตร
ชื่อสายทาง ทางเข้าบางบ่อ ชื่อถนน ถนนเลี่ยงเมืองบางบ่อ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรปราการ ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งสี่ ระยะทาง เก้าจุดเจ็ดหกเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง อ้อมน้อย ศาลายา ชื่อถนน ถนนพุทธมณฑล สายห้า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครปฐม สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งห้า ระยะทาง ห้าจุดหนึ่งห้าสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง สามพราน แม่น้ำนครชัยศรี ชื่อถนน ถนนพุทธมณฑล สายเจ็ด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครปฐม ทางหลวงหมายเลข สามสี่หนึ่งหก ระยะทาง สิบเอ็ดจุดห้าห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง โป่งแย้ หุบเฉลา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สองศูนย์ ระยะทาง สี่จุดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเข้าหนองไผ่ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่สองสอง ระยะทาง สามสิบสองจุดสามห้าห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ลาดบัวหลวง สองพี่น้อง ชื่อถนน ถนนลาดบัวหลวง สองพี่น้อง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สองสาม ระยะทาง หกจุดเก้าสามเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง สมุทรสาคร โคกขาม ชื่อถนน ถนนสหกรณ์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สมุทรสาคร ทางหลวงหมายเลข สามสี่สองแปด ระยะทาง หนึ่งจุดแปดสองเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง เขาชะโงก ท้ายทอง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครนายก ทางหลวงหมายเลข สามสี่สามหนึ่ง ระยะทาง สามจุดเก้าสี่ห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ไผ่ขวาง ถนนวงแหวนรอบเมือง สุพรรณบุรี ชื่อถนน ถนนหมื่นหาญ ถนนม้า สีหมอก ถนนนางแว่นแก้ว จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สามสอง ระยะทาง สามสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง หินลาด เขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สามแปด ระยะทาง ห้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดสองสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองฉาง ถนนสุด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุทัยธานี นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่ศูนย์ ระยะทาง สิบเก้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ดอนพรม ตลาดเขต จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่สาม ระยะทาง สี่สิบสองจุดแปดเก้าเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตลาดใหม่ เขาวัง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่ห้า ระยะทาง หนึ่งจุดสองหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทางเลี่ยงค่ายไทรโยค จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่หก ระยะทาง เก้าสิบจุดสามห้าสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง ตลาดโรงเกลือ ช่องตากิ่ว ชื่อถนน ถนนศรีเพ็ญ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่เจ็ด ระยะทาง สิบสามจุดห้าสามแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองละหาร นาวง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ตราด ทางหลวงหมายเลข สามสี่สี่แปด ระยะทาง สิบจุดเก้าศูนย์แปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทุ่งขนาน ตาเลือง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าหนึ่ง ระยะทาง สิบจุดเก้าเจ็ดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง โคกโคเท่า ลาดตาล จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าสอง ระยะทาง สิบสี่จุดสามหกเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ดงพระราม ห้วยขื่อ ชื่อถนน ถนนปราจีนตะคาม จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าสาม ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าสองแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าไม้ ตะครามเอน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าสี่ ระยะทาง หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดห้าเจ็ดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกเข้าโรงเรียน คุรุประชาสรรค์ เสนา ชื่อถนน ถนนเลียบแม่น้ำน้อย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าห้า ระยะทาง สิบเก้าจุดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง แยกปากกิเลน บ้านเก่า จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าหก ระยะทาง หกสิบเจ็ดจุดสามสามสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองกระดี บุงกาเซอร์ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ อุทัยธานี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าเจ็ด ระยะทาง สิบห้าจุดเจ็ดศูนย์ห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ไซโยก ท่าทุ่งนา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่ห้าเก้า ระยะทาง สิบเอ็ดจุดสี่หกหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง สามแยกบ้านกรูด ปากคลองบ้านกรูด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกศูนย์ ระยะทาง สิบสองจุดเจ็ดเจ็ดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง สระแก้ว หนองโดก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกหนึ่ง ระยะทาง แปดจุดเจ็ดสองหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง สวนแตง ดอนคา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกสอง ระยะทาง หกสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้าสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง สระแก้ว แซอ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกหก ระยะทาง สิบจุดห้าสามแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง บ้านเก่า พานทอง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ชลบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกเจ็ด ระยะทาง สิบเก้าจุดสี่หกหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง นครหลวง ท่าเรือ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา สระบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกแปด ระยะทาง สิบจุดเจ็ดสองสี่ กิโลเมตร ชื่อสายทาง จ้าใหม่ เลาขวัญ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่หกเก้า ระยะทาง เจ็ดจุดเก้าเจ็ดแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง อยุธยา บางปะอิน ชื่อถนน ถนนวัดไก่เตี้ย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดศูนย์ ระยะทาง สิบห้าจุดสามแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ภาชี ท่าเรือ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดหนึ่ง ระยะทาง สามสิบจุดสี่หนึ่งหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางบุตร ชุมแสง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ระยอง ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดสอง ระยะทาง สิบเก้าจุดหกสองหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง อู่ทอง ตะลุงเหนือ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดสาม ระยะทาง สี่สิบแปดจุดสามเจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองจิกลี ถนนสุด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดห้า ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์เจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทับกฤช พนมลอก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ นครสวรรค์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดเจ็ด ระยะทาง สิบสี่จุดห้าหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง บางปะอิน อยุธยา ชื่อถนน ถนนบางปะอินสายใน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ พระนครศรีอยุธยา ทางหลวงหมายเลข สามสี่เจ็ดเก้า ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ทับพลิก เขาตางอก จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดศูนย์ ระยะทาง สี่สิบจุดสอง กิโลเมตร ชื่อสายทาง ปลักประดู่ ถ้ำผาลอด จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดหนึ่ง ระยะทาง หกสิบสามจุดเก้าห้าหนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง คลองหลวงแพ่ง ปราจีนบุรี ชื่อถนน ถนนทหารอากาศอุทิศ ถนนหนองจอก บางน้ำเปรี้ยว ถนนบางน้ำเปรี้ยว บ้านสร้าง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กรุงเทพมหานคร ฉะเชิงเทรา ปราจีนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดหก ระยะทาง สิบเก้าจุดเก้าสี่หนึ่ง กิโลเมตร ชื่อสายทาง กุดเตย ใหม่ไทย ถาวร จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สระแก้ว ทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดเจ็ด ระยะทาง แปดจุดหกเจ็ดหก กิโลเมตร ชื่อสายทาง วัดป่าเลไล โพพยา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่แปดแปด ระยะทาง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กิโลเมตร ชื่อสายทาง หนองโสน หนองมะสัง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าสอง ระยะทาง ยี่สิบหกจุดเก้าเจ็ดแปด กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าม่วง หนองตากยา จังหวัดที่ผ่านได้แก่ กาญจนบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าสาม ระยะทาง แปดจุดสี่สาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง คลองทราย จันทบุรี ชื่อถนน ถนนตากสิน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ จันทบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าสี่ ระยะทาง ยี่สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ท่าประดู่ ฉางเกลือ จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ตราด ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าหก ระยะทาง ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ดห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ดอนเจดีย์ ปากดง จังหวัดที่ผ่านได้แก่ สุพรรณบุรี ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าเจ็ด ระยะทาง สิบสองจุดหนึ่งห้า กิโลเมตร ชื่อสายทาง ช้างแรก บางสะพานน้อย จังหวัดที่ผ่านได้แก่ ประจวบคีรีขันธ์ ทางหลวงหมายเลข สามสี่เก้าเก้า ระยะทาง ยี่สิบหกจุดสาม กิโลเมตร ชื่อสายทาง เขื่อนเพชร เขื่อนแก่งกระจาน จังหวัดที่ผ่านได้แก่ เพชรบุรี
ทั้งหมดนี้คือภาพรวมของทางหลวงแผ่นดินสี่หลักกลุ่ม สามสี่ เอ เอ็กซ์ ในตอนที่ สิบแปด ของเรา และในตอนถัดไป เราจะพาไปรู้จักกับทางหลวงแผ่นดินกลุ่ม สามห้า เอ เอ็กซ์ ที่ยังคงอยู่ในพื้นที่ภาคใต้ตอนล่างต่อเนื่อง อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ เพราะตอนหน้าเราจะเริ่มเข้าสู่เส้นทางที่ตัดผ่านจังหวัดชายฝั่งทะเลอ่าวไทยมากขึ้น หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Woratle Channel
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปสาระดีๆแบบนี้ในตอนต่อๆไป แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ